ทักทายส,สมเดีท่านผู้ชมิลเลสีธูทุธานที่ติดตามเบียสร่สางเนาะอ่าซึ่งตอนนี้เบียสร่สางก็จะพาท่านผู้ชมอ่าไปขับส่งประกาศไปบึงอ่าผลงานเนาะของบาเบียสร่สางแล้วก็บาบุญน,นำและวบ่าวสักจึกแล้วก็บบ่าวกีแก้วเนาะสวาสิหวันผ่านมานี่บ่าวสักจึกแล้วก็บ่าวกีแก้วก็ได้มาเฮ็ดกิจกรรมกับบาบ,บุญน,นำเนาะอ่าหลายสิ่งหลายอย่างท่านผู้ชมอ่าเบียสร่สางจะพาไปบึงเนาะ อันนี้ก็ผลงานของบาบุญนำและบาบสามนี่อันนี้ยังบ่ทันแล้วท่านผมเออจะมอบให้บาบุญนำสืบต่อทมอ่ะจะพาไปเบิ่งผลงานของ2นุ่มเนาะอ่า3นุ่มมกับบาบุญนที่เฮ็ดผ่านมาเนาะมไปไปเบิ่งพร้อมๆกันเจ้าท่านผมอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงเนาะที่ว่าทางปาศอกจึกบาบุญนำแล้วก็บาวกี้แก้วอ่าได้มาซ่อมแซมแล้วก็แงเนาะบนแต่งคู่กินแล้วก โตซึ่งว่าในการฮ็ดนี่ก็จะเอาไม้ฮหฮมะมัดทำผสมเนาะเจ้าไม้หิ้ะเนาะอันนี้เนี่ยไม้หิมะมาซับฮ็ดเป็นกระแทะแล้วก็ฮ็ดเป็นโตะเป็นท่านเนาะแบบนี้เลยทำผสมเนาะซึ่งว่าจะสะดวกในการประถ้วยปะบ่วงแล้วก็ปะซามเนี่ยแบบนี้ทำผสม อันนี้จะเอาไมา้เหียมาซับเป็นกระแตะและ้วการเนียบไว้แบบนี้ท่านผู้ชมมัดไวนี่เห็นแบบง่ายๆแบบธรรมชาติเลยท่านผู้ชมนี่แม่ทบุเนาะเออทบุก็มานั่งฟิ่งไฟท่านผู้ชมอาการฮอนแต่ว่าเขาก็ฟ,ฟากาิ่งไฟอาเบสางก็เข้าใจเนาะนี่คนงานของ ข็าะเอาก็จะเอาเกษตรนำเอากระตายขี้เงายดทั้งส้มเนาะมาให้ปลาเขาใส่นี่กระตายขี้เงียดนะครับอกันอันนี้ก็จะเป็นโตเป็นทานเอาไว้ปลาถ้วยบ่วงเช่นกันท่านผู้ชมนี่แล้วก็จะมีหวดหนึ่งเข้าจำนวนสองใบเนาะที่ว่าไอ้นุ่มพ่นได้เอามาแล้วก็จะมีอันดีเข้าอันนึงแล้วก็จะมีอันตุก พวกหมดนมเนาะทำสมนี่ผลงานของสามนุ่มทรายควอ,อยม<อ>ี่รายควายนี่กูบินเอ่ออ่านนั่นนะเอาอันนี้บอกโอ้บอ้าอันนี้ตุ้งเชิดังเช็ดอันนี้ควายบินไม่ยังบึง้งโอ้ตัวนี้เข้าตาเลยเข้าตาเด้นี่น่ะเอาชิมไหมอาชิมบุเ,มเป็นต่ลิ้นนะแมงแข็งเลย แมงแค่มันเข้าตาในแสบไลไว้เอาทิมมบนต้องลิ้นบุมแมนตกว้างกับแม่ตกว้างีางนมัดได้อันนี้แมงแขงเลยมันต้องลิ้นดูุกอาทิมเนอะเออทิมเนะเออเข้าตาไดยดูยังบุหงุผลหายของแมงแขงไดยเนอะมนต้องลิ้นเนอะตัวแบบนี้น่ะเข้าตามันกัดมือเลยนี่เออเิ้นไปเออ มันเตกบ่ต้องลินเนออันตรายได้เข้าตาตาบอดไดยมันเยียวใส่ตาชี๊ดนี่ตาบอดเลยเนอน้องโจมก็บ่ตรองลินเดอเห็นแมงไม้นี่ไปจับมันกัดมือนี่มีพิษเดอม์โอ้บัอาบบอาบอาบหักอาบเร็วนี่บ่วอาบบวอาบลูกหักอาบเร็วม้นนี้อาบซีเ่อแล้วจนเป็นไข้ไดบ่วอาบบวอาบพอแล้วพอแล้วบ่อาบลูกอาบลายแล้ว ลงบาบเนอะอาบซีเทือแล้วดิวพู้บุญนำมาพู้บุญนำตีไรบอฟังขวมนะามะบาบเนะบอะพอแล้วเขาอ,อาบหลายแท้ไหมเท่ามีเขาอ,อาบซีเทือแล้วดิบอกให้เขาอ,อาอบอาบเพืนได้พี่เลยว่าว่าภาษาว่าภาษาตรงเรื่องให้เขาไหมเขาเข้าใจบ่ได้พี่แล้ว ไม่เาอาบหลายปีวบ่อาบนี่บาบเลยบ่อาบเลยบ่อาบเราเราอาบไล้ยีหกปีจดปีนะบ่หอาบบ่หูอาบเลยบอาบเนาะเม่ไม่เท่ามีอาบเลยมะไม่ก็อาบพีกาเน่ยอาบพีกายนี่โอ้อาบพีกาอนี่เดี๋ยวนี้บีอาบอาบไหมอาบไหมบ่อาบู้โดนเนี่บ่อาบ เมทอเพศได้อาบบ่อาบน้ำบ uh ่อาบแม่สะสะผมซื้อบุดีเอาอันเอายาสะผมลูกเอาให้มือเศ้านี่นะมาสะผมบอกให้จนนั้นมันมีตัวเห่ามีตัวแมงใต้ได้ผมนะเอาอ่ะไน้ำาชาเลยนะเมันเท่านี้เนี่ยผมไม่เท่าน่ะนี่บอกไม่เท่าไงเอ้าเอาเอาลูกให้มือเศ้านี่วะสะวะโอ้ดีใจน้เด้อโอ้ เอายาชาลูกให้เดชประชานะอันนี้เอาน้ําชาซื้อๆบ่ดีได้กดีละเอาเอายาจนแอมันมีลังแคนะเด้อไปจนเด้อโอ้นี่บุลินบุลินน้ําลูกบุลินบุลินพอแล้วไปไปเฮือนยาําอไดกินน้ํา ออมกินน้ำมะเนี่ยอยู่ทิงเนี่ยอยู่กระตุกเนี่ยมาทำมุสมอ่าทำมาโตกันอันนี้กะคือพนงานของกเจ้าตตืมเนาะอันนี้ก็เขาก็จะสร้างสร้างหาวใส่เออสร้างหาวใส่เพื่อให้มีบนตักเครื่องโกเครื่อเสาตรงเดืองนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่าใบอันนี้ใบมะโคทำมสมเจ้ว่ามาบังมาบังใส่เนาะ นี่ยทิมสะกะตาแม่ลูทิมสนิเปื้อนนี่อันนี้ก็จะเมนจุดที่โอเคเนาะทอกใส่ธรรมสมหลังจากนั้นก็ได้จุดธรรมสมเนาะเพื่อรักษาหลักการอนามัยนี่นี่นนยเราจะพาธรรมสมไปบ่งอ่าเมื่ไหนเนาะไ่อันนี้ก็จะเมนกะเตะที่ว่าบารุน้ำได้นำพาทางเบา กีตแก้วหกาบาซอกจึกเนาะเห็ดระซับกระแตะใส่ในห้องนอนของมานนู้นนี่นี่แล้วก็จะมีฝาเอ็มทางหลังทผมาสมเบสางจะพาทผูาสมไปเบิง่งแน่ทผมาสมเห็นบ่อันนี้จะซับฝากระแตใส่วันนี้อ่าจะบังบมุดทรมาสมอันนี้จะจุงไว้ให้มีซองว่างลมผ่านทำมสมถ้าบัางมุดนี่จะฮอน เพราะว่าหลังคานี่ยได้ใส่สังกะสี mm. มุ่งมาทำสำเนาอันนี้จะเป็นกล่องไม้ที่ว่าเหลือจากการาซ่อมแซมแปลงเหอนให้ชาวตงเลือยงทำสมนี่อันนี้ก็ผลงานของข้าเจ้าก็ดีทำสมเนาะช่วยกันผู้เล็กผู้น้อยช่วยกันสร้างความดีช่วยเหลือข้าเจ้าข้าเจ้าบูฮู้อย่างเราทำสมเนาะ โอ้นึงเข้าบ่กหนึงเข้าเลยนะโอ้หนึงเข้าเลยมันแห้งก่อนเออมีเต็มไม่เท่ามีเนาะนึงเขาเนอ้อไม่เท่าแพทย์บุญนึงเจ้าเท้อบ่อืมเออล้างดีๆเนอะเออไม่เท่าแพทย์น,นั่งปล่อยไฟเอออีต้นก็จะทำผสมนะสำหรับคลิปนี้เบียร์สร้างก็ขอจบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ่าเป็นจังได๋ล่ะก็ไปติดตามไปติดตามรับชมกับเบียสร้างอีเนาะคลิปต่อไปท่านผู้ชมอนี้สร้างขอขอเกสบดี